สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรกแรเจนครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็มาอยู่ที่กระชังสมบูรณ์ครับผมแพ ข้างสะพานสารสิน บรรยากาศก็ สบายมากเลยครับผมเราเข้ามาเช็คอินกันที่ เวลา3 โมงบ่ายโมง บ่าย 3นั่นเอง นี่ครับผมบรรยากาศ นี่บรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นที่ตกปลาครับผมน้องทักเกนตรากำลังยืนอยู่ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องสองห้อง ห้องแรกก็จะมีห้องไอที่นอน สี่ที่นอนครับผม นะมีควยให้ด้วย มีควยมีพัดลมมีผ้าห่มเรียบร้อยประตู โอเคไปห้องที่สอง ห้องที่สองก็มีพัดลมสองตัวเหมือนกัน มีที่นอนสี่เหมือนกันครับผม ด้านนี้ก็จะมีครัว ครัวก็จะมีของใช้ให้ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นนมปังกาแฟโอวัลตินที่ปิ้งขนมปังติกน้ำร้อน ในนี้ก็จะมีครัว มีช้อนมีถ้วยมีน้ำมีไมโครเวฟมีหม้อหุงข้าว มีเตาแก๊สมีจาไอที่ล้างจาน มีหม้อมีถังขยะ มีอ่างล้างหน้าแล้วก็เสื้อชูชีพ เสื้อสาด เป็นห้องอาบน้ำครับผมตรงนี้ นอกจากห้องอาบน้ำแล้วก็จะมี ห้องส้วม ออกมาด้านนอกก็จะมีแพ ที่เราสามารถลากขึ้นลงได้ นี่ด้านหลังก็สามารถตกเบ็ดได้หมดเลยครับผม มีเตาปิ้งย่างให้ มีกระติก ให้ใส่ของ แล้วก็ สะพานสารสินจะอยู่ด้านหน้าเห็นรถวิ่งอยู่ตลอด24 ชั่วโมง และก็จะมีสาวสวยกับเด็กน้อย ยืนอยู่ บรรยากาศเป็นไงบ้าง
สบายเย็นสบายค่ะคลื่นลมแรงหน่อยๆค่ะ
โอเค 2,500 แพงไหม
ไม่แพงใหญ่มากหลังใหญ่มากจริงๆสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
นี่ ปกติก็อยู่ได้ถึง8 คนนะครับผม 2,500 นี้ สบายเลย สวยงามมาก แล้วก็จะมีที่นอนที่นั่งตรงนี้ นั่งได้หมดเลยครับผม แล้วก็จะมีที่ สามารถมานั่งตกปลาอุ้ย ตกใจทุกทีเลย นี่ มานั่งตกปลาข้างนอกนี้ได้เลยครับผมที่กว้างขวาง